ขนมไทยขึ้นชื่อ เลื่องลือมีนาไทย หลวงพ่อใหญ่วัด400 แม่น้ำน้อยเกษตรกรรม จิตรกรรมฝาผนัง แดงเซรามิก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนชุมชนวัดวิเศษชัยชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนชุมชนวัดวิเศษชัยชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 166 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 16 คน มีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์อ่างทอง และการเรียนรู้ The Diary บันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทย กับสถาบันพระมหากษัตริย์ เน้นกระบวนการทักษะการเรียนรู้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย มีการสังเคราะห์ วิเคราะห์ การระดมสมอง และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน โดยโรงเรียนชุมชนวัดวิเศษชัยชาญ ได้นำสื่อการเรียนการสอน The Memory History of อ่างทอง ประกอบการเรียนรู้ประวัติศาสตร์อ่างทองทั้ง 10 EP เพื่อให้นักเรียนมีจิตสำนึกรักเมืองอ่างทอง
Welcome to ชุมชนวัดวิเศษชัยชาญ อ่างทอง Primary Educational Service Area Office. Located at Village No. 2, Pai Chamsin Subdistrict, Wiset Chai Chan Area, Ang Thong Province. Currently, our education system includes second year of kindergarten and primary 6. There are 166 students, 16 civil servants, teachers, and educational personnel. Establish learning about Ang Thong history and learning about the diary of Thai national history with King Institute. Emphasize on the process of learning skills and active learning model. Emphasize on the students' participation and interactions of learner through a variety of practical learning activity include analyzing, synthesizing, brainstorming, and etching ideas. To make students rewrite of home and love เมืองอ่างทอง ชุมชนวัดวิเศษชัยชาญ Use the memory of history of Ang Thong learning media or 10 episodes to accompany the history learning.
ส สวัสดีครับ การเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ของโรงเรียนชุมชนวัดวิเศษชัยชาญ นางสุปานี นาคหัวเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียน ให้ความสำคัญและให้นักเรียนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นที่สำคัญ วันนี้พวกเราจะมาเล่าประวัติของนายดอกนายทองแก้ว วีรบุรุษของแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ และสถานที่สำคัญต่างๆ ครับ
ประวัติของนายดอกนายทองแก้ว ชาวบ้านแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะเสียแก่พม่า แม่ทัพพม่าให้กองทหารปล้นทรัพย์ จับผู้คนมาจนถึงเมืองวิเศษชัยชาญ ราษฎรได้รับความเดือดร้อนแสนสาหัส เกิดวีรบุรุษสำคัญคือ นายดอกนายทองแก้ว ช่วยกันรวบรวมผู้คนและอาวุธเท่าที่พอหาได้ พากันสมทบที่ค่ายบางระจัน โดยมีพระอาจารย์ธรรมโชติ แห่งวัดโพธิ์เก้าต้น เป็นผู้ประสาทวิทยาและบำรุงขวัญให้ต่อสู้กับทัพพม่าได้ถึง 8 ครั้ง และพ่ายให้แก่พม่าในครั้งที่ 9 ผู้นำบางระจันได้เสียชีวิตลงพร้อมชาวบ้าน ณ ค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีในปัจจุบัน และเพื่อกอบกู้ความเป็นไทยให้แก่ชาติ จึงกระทำให้ชื่อเสียงของวิเศษชัยชาญต้องจารึกในพงศาวดาร และเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของท่านทั้งสอง จึงสร้างอนุสาวรีย์นายดอกนายทองแก้วนี้ขึ้น ต่อมามีการก่อสร้างพลับพลาที่ประทับ เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2520 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนิน เปิดอนุสาวรีย์วีรบุรุษแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์อื่น ๆ ตามเสด็จขณะนั้น โรงเรียนชุมชนวัดวิเศษชัยชาญ อยู่ใกล้กับวัดสำคัญในท้องถิ่นคือ วัดวิเศษชัยชาญ ปี 2390 เดิมมีนามว่า วัดท่าสุวรรณ ได้เปลี่ยนเป็น วัดวิเศษชัยชาญ เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2499 ได้รับพระราชทานวิสงครามสีมา เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2472 เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่น และวัดวิเศษชัยชาญนี้มีพระนาคปกที่ชาวบ้านให้ความเลื่อมใสศรัทธา และมีมณฑปจตุรมุข ที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองที่มีอายุกว่า 100 ปี และขึ้นทะเบียนกับกรมศิลปากร วัดนี้มีเรือยาว ชื่อเรือเวสสุวรรณ ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นเรือวิเศษชัยชาญ สมัยที่พระครูสังฆพิชิตเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าสุวรรณ ได้นำเรือโคลนมาจอดไว้ ณ บริเวณท่าน้ำวัดท่าสุวรรณหนึ่งลำ ปี 2482 เจ้าอาวาสและกรรมการวัดได้ทำการขุดและเบิกเรือ ณ บริเวณหน้าวัด จากการขุดและตกแต่งเรือสำเร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้ตั้งชื่อเรือยาวลำนี้ว่า เวสสุวรรณ และเปลี่ยนชื่อมาเป็นเรือวิเศษชัยชาญ นอกจากนี้ยังมีเรือตะเคียนวิเศษ และเรืออื่น ซึ่งจอดในศาลาจอดเพื่อให้นักเรียนและผู้สนใจได้ศึกษา ณ วัดวิเศษชัยชาญแห่งนี้ จากการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ นักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดวิเศษชัยชาญ ได้ทราบประวัติความเป็นมาสถานที่สำคัญที่เป็นแหล่งเรียนรู้ใกล้ๆตัวนักเรียนในท้องถิ่น นักเรียนสามารถบอกเล่าและถ่ายทอดเรื่องราวได้อย่างถูกต้อง สู่บุคคลใกล้ชิดและผู้ที่มาเยือนให้ทราบได้ และเห็นความสำคัญของสถานที่สำคัญเหล่านี้ เพื่อให้บุคคลทั่วไปและชนรุ่นหลังได้เรียนรู้